ตัง โลกัสสาติปารานิ ภิกขุตัง
ใจ ถวายข้าวพระพุทธถวายสังฆทานพร้อมกัน
ช่อง3ภาคกลางนะครับแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐ แล้วก็ทีมข่าวเคเบิลทีวีนะครับ บอกว่าไม่ต้องประกาศชื่อก็ไม่ประกาศชื่อแล้วก็ จะถ้ามาทำพิธีเปิดนะครับถ้าเสร็จนะครับก็บอก สัญลักษณ์ เจว็ดนะครับเพื่อให้ลูกหลานรุ่น ที่ชาวตลาดทุ่งคอก ขอชื่อนะครับที่อยู่ เพื่อตรวจสอบว่าที่นี่มีการจัดพิธีกรรมนี้จริงหรือไม่อย่างไรมีคนมาร่วมงาน
สุกุลจีวร กับทาน กับทั้งบริวาร เพื่อประโยชน์ และความสุข
จะเป็นวัยรุ่นนะครับแท้ๆนะครับแต่นี่มันก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับ ก็ไม่เจอกันหลายปีนะครับสำหรับเราให้เลิกกันเลยเมื่อก่อนนี้ ศึกษามากันแล้วก็บ่อยมากครับช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาครับ ก็เดี๋ยว ผมที่ก็จะโทรไปช่วยลงชื่อออกนะครับเพราะว่ามีนะครับ ต้องขอบคุณครับทุกปีนะครับต้องมาเพาะมาร่วม เผยแพร่นะครับวัฒนธรรมของชาว ตำบลคอกนะครับ สำหรับวิทยาศาสตร์สิ่งนี้นะครับ ที่สืบทราบมาก็เกิดที่นี่ที่เดียวนะครับ จังหวัดกาญจนานะครับ
300คู่ ถ่ายรูปหมู่ได้ดีเลยพี่
ครับก็ จะรบกวนนะครับสำหรับคู่หนุ่มคู่สาวครับแต่ทำไมชื่อ เหมือนจะน้อยกว่าปีกายนะครับก็ท่านประธานปีนี้ไม่อยู่นะครับอยู่แต่ว่าคณะกรรมการทุกคนก็ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการและผู้ที่ช่วยงานทุกท่านเลยนะครับ ความตั้งใจนะครับแล้วก็ พอบอกว่ามาแล้วกลับไปแล้วก็มี ครับเดี๋ยวขออนุเคราะห์นะครับช่วย ขอภาพหมู่นะครับภาพหมู่นะครับของหนุ่มสาวที่ร่วมพิธีเดินเจว็ดนะครับ ท่านประธานปีนี้ไม่อยู่นะครับอยู่แต่ว่าคณะกรรมการทุกคนก็ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการและผู้ที่ช่วยงานทุกท่านเลยนะครับ ครับขอบชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวคณะกรรมการมาก่อนคุณสายชน ครับท่านที่ยังไม่ทานข้าวนะทานข้าวได้เลยนะครับที่มางานนะครับ ซ้อนได้เลยนะครับซ้อนได้เลยนะครับ ลงเป็นร้อยๆคู่มีถ่ายไม่ถึงครึ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วเข้ามาเลยนะครับเสร็จแล้วเข้ามาเลยนะครับ